ถ้าเพิ่นมาน่ะเพิ่นสิไหว้คะลองเพิ่นเว้าเรื่องคะลองคะแลงเลย
โอ
เพิ่นเว้าเองเพิ่นเลยบ่
้
โดยเพิ่นเว้าเอง
โดยโดยโดย
แต่ตอนที่เพิ่นเว้าในนั้นทางผู้ทางความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่
เลย
<laughs> ดี
ก็ดีเนาะ
ดี
ดีใจ
เขินแน่ล่ะเนาะ
ก็ดีใจเนาะ
โดย
เพิ่นเว้าฮอดถึงเรื่องนั้นเนาะเราก็มีเขิน
โดย โอ
โดย
แหละเนาะ
้เพิ่น
เพิ่นว่าถึงเรื่องนั้นแสดงว่าเพิ่นก็ฮักเฮาแหล้วเนาะ
แม่กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนหรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พอน้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พอโคนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พอน้องโคนาเดินทางมาทางบ้านสาวศิลาหรือนาสาวศิลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่ามาอ่าเป็นสะพานหักให้ทางอ้ายอ่าใหญ่ใจบุญหรือว่าอ้ายใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็พอน้องคนหน้าก็มาฮอดจอดถึงมากับทีมงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาทางน้องพลอยแล้วก็น้องวาสนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับพ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาเนาะมากันสามคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาถามเรื่องราวข่าวคราวอัปเดตหัวใจเรื่องความฮักของสาวศิลากับหนุ่มฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
นี่สาวสี
สบายด
สบายด
ดาเนาะ
ีสบาย
ก็มาฮอดจอดถึงเฮือนนาขึ้นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ีสาวศิลา
เอฟ ซีเนาะ
แม่น
โดย
สาวสิ
ตอนนี้ก็คือว่าลงมาอยู่โกนโกนห้วยหรือว่าห้องบ่นะ
โกนห่วยเนาะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
โดยปกติก็
อืมโดยโดย
โดย
ถ่ายอยู่เทิงไร่นาเนาะ
อืมอันนี้ก็
มื้อนี้ก็เปลี่ยน
โดย
ตอนนี้ก็อยู่ใต้ดิน
บรรยากาศ
อยู่ใต้ดินกันเนาะ
ตอนนั้นเทิงไร่นาวันนี้มุดลงมาใต้ดิน
โดย
โดยโดย
เนาะ
อาจจะอยู่ใต้ดินแหละตอนนี้
แบบอากาศมันร้อนเย็นสบายดีก็เลยมาถ่ายนี่เนาะ
พ่อแย่กันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็หยอกไว้ดินกันเนาะ
โดย
แม่นพ่อให้ม่วนสนุกสนานเนาะ
โดยโดย
โดย
เป็นได้สาวสีดาบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
อืม
บ่ได้ไปอยู่นา
อืมอยู่หน้ามื้อนี้
อยู่นาเนาะ
โดย
มื้อแลงเข้าบ้านอยู่บ่มื้อแลง
อืม โอ
เอาอยู่เนาะ
ข้าว
้
เป็นได้หมักแตงใหญ่ได้
<laughs> ยังกำลังแตก
ยังกำลังเตะ
กำลังแตกงอกมัน
โดย
อืมกำลังปลูกบ่
โดย
โอ้
ผักบัวน่ะกำลังส่ำนี้ผักบัว
ผักบัวนะ
โดย
โดย
ท่านได้ใช้ลาบงัวอยู่บ่เดือนสองมายังนี่
น่าสิทันอยู่เนาะ
ต้องเร่งอ่าต้องเร่ง
เร่งใส่ปุ๋ยเนาะ
โดย
แม่นต้องเร่งปุ๋ยแล้วเร่งพุ่นแล้ว
โดย โดย
เพื่อว่าเรื่องมันสิกลายเป็นจริงก็โยไล่ใช้แหละเนาะ
โดย
โดย
เป็นจังได๋สาวศิลาหัวจิตหัวใจกับผู้บ่าวหนุ่มไทยนะ
แบบ
ได้คุยกันอยู่บ่
แนวใดแท้แล้ว
ได้คุยได้คุย
อืมไปฮอดไสแล้วเรื่องความรักใกล้สิเป็นจริงแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
คุมื้อ อ้าวเพิ่นว่าคุยไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นก็บ่ได้รีบร้อนบ่ทางเมืองไทยไง
้ โดยโดยโดยเพิ่นว่าคุยไปเรื่อยๆ
บ่
บ่าวไทยเราก็เพิ่นก็
ติ
โดย
ว่าบ่ได้รีบร้อนเนาะคุยไปเรื่อย
โอ้
โดย
โดยโดย
ๆแต่ก็สิเรื่อยๆตลอดก็บ่ได้เนาะ
แม่น
โดย
หากเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกความรักมาอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
บอกอยู่
เพิ่นก็บอกรักบอกหยังอยู่
บอกอยู่
โดย
อืมบอกรักอยู่เนาะ
แสดงว่า
แต่เพิ่
โดย
บ่าวไทยเราก็มีใจเนาะ
นน่ะโทรมามื้อละจักเทื่อเพิ่นโทรมานี่
มื้อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ
ว้าเต
ตอนแรกก่อนนอนโทรบ่
โทร
โตเตแสดงว่าเต็มร้อยเนาะ
โดย เวลาโทรนี่เห็นหน้ากันอยู่บ่
เปิดกล้องเห็นหน้ากันเลย
เปิดกล้องตลอดตลอดเรา
อืม
ความรักกำลัง
โทรมานะ
โดยเปิดกล้องกัน
หวานชื่นเนาะ
โดยโดยโดย
โดยเพิ่นก็มีแต่โทรเปิดกล้องเนาะเพิ่นพี่น้อง
ตลอด
เอฟซี
โดย
เนาะ
โดย
โดย
คันสิเว้าตอนนี้ก็หัวใจก็คล้ายๆคือมีคนจับคนจองแล้วล่ะเนาะ
โดยก็มีคนมาจองหัวใจขึ้นน่ะเนาะ
โดย โดย
อืม
<chuckles>
คือทางเอื้อยก็รู้สึกแนวใดกับเพิ่นแหน่
เวลาลมน่ะกู้ลมผู้เพิ่นนะรู้สึกดีอยู่บ่
รู้สึกดี <chuckles>
โอ
ก็แบบมีมีใจให้เพิ่นแหน่อยู่บ่
้
โดย
เวลาคุยกับเขาคอกันดีเนาะ
เว้าแบบนี้หนุ่มไทยเรามาเห็นก็คือสิชื่นใจแล้วเนาะ
โดย
แม่นแม่น
โดย
อืม
โดย
เพิ่นก็แบบร่วมๆกันไปเพิ่นก็คือเข้าใจกันคักกว่านี้แหละเนาะ
หนุ่มไทยมาเห็นก็คือสิชื่นใจ
โดยแม่น
แม่น
เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แหละเนาะ
โดย
สาวสิดาก็รับได้อยู่บ่แบบ
แบบคุยกันไปเรื่อยๆแหละ
โอ
แต่คัน้ว่าให้เว้าเรื่องรับเพิ่นได้ก็รับได้บ่
ได้เนาะสิ
ได้อยู่แต่ว่า แต่ว่าส่ำมื้อให้เมือพู้นนั้นบ่เมือ ส่ำว่าให้ ส่ำว่าเพิ่นมาพี้น่ะ รับได้
โอ้
แต่คันเรื่องอายุหยังก็บ่ได้ติ
บ่ติ
แต่คันว่า
แต่ว่าหากเว้ากับเพิ่นน่ะบ่ว่าอั่นสมมุติว่าเรื่องคำคนเฮาร่วมกันมันก็ต้องคุยถึงอนาคต
แม่นแม่น
เออคุย
อยู่แล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าคุยกับเพิ่นแล้ว
โอ้โดยโดย
เพิ่นก็ว่าโอเคอยู่บ่
โดย
อื
โดย
ม
ก็สาวสิดาก็เมื่อแบบเด่นๆแบบจักเดือนสองเดือนสิก็บ่ได้บ่
แม่น
คิดฮอดแม่
ยอดแม่ติ
เมือบ่ได้คิดฮอดแม่
คันซั้น
โอ
เมื่อพี่
ก็จักแหล้วเนาะไปอยู่ประมาณสักแบบเดือนหนึ่งแล้วก็ไป
โด้ย
เดือนหนึ่ง
กลับ
แม่
แบบนี้เนาะเขาต้องได้ไปอยู่แล้วถ้าสิเป็นนั่นถ้าสิมันเป็นเรื่องเป็นจริงเนาะ
มาบ้านก็ไปไปลิ้นไปมา
โดย
โดย
สักมื้อหนึงเฮาก็ต้องไปแบบนั้นอยู่แล้วสาวสิดา
โดย
แม่น
เฮาสิ
โดย
ถ้าว่ามันเป็นจริงขึ้นมา
ตัดสินใจว่าอยู่บ้านเฮาเลยมันก็บ่ได้เนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่า
แม่น
สมัยนี้มันก็สะดวกสบายทุกอย่างแล้วนะ
โดยโดย
แม่น
มันบ่ได้ยากหยังเนาะ
แม่น
โดย
ไปมาหาสู่กันสบายเด้อเดี๋ยวนี้
โดย
แม่น
สาวสิดาคิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็ไปหาเพิ่นเ
โดย โดย
แม่นขี่ได้ขี่ฮอดแม่ก็มาเนาะ
พิ่นคิดฮอดคิดถึงสาวสิดาก็มาพี่เนาะเออเพิ่นก็บ่
โดยมา
โดย
ได้บังคับ
เยี่ยมยามกันเนาะ
แม่นอยู่
เดี๋ยวเพิ่นว่าฮอดยามนาเพิ่นสิมาทำนาช่วย
โอ
เพิ่นก็อยากมาทำนาต่ออีกเนาะ
้หันซะ โดยโดย
โดยโดย
สิมีคนเฮ็ดนาช่วยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
เลย
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ดำนาเสร็จแล้วกลับเพิ่นว่า
เออดีใจนำสาวศิลานำแล้วก็ทั้งหนุ่มไทยนำเนาะ
เลย ดีใจน้ำอ้ายกันน้ำเนาะ
โดย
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 ก็ขอให้สมหวังแหละคู่
โดย
โดย
เพิ่น
ต่อๆ
โดย
ได้ยินแบบนี้เพิ่นคือสิดีใจเนาะ
มาก็ได้ แม่น
โดย
เพิ่นแฮ่งสิโทรมาฮอดอันมื้อหนึ่งสี่ห้ารอบพู้นแหล้ว
<laughs>
จากสามรอบก็สิเอา
โดย
เวลาเพิ่นโทรมาแต่ละเทื่อนี่โทรหึงบ่สาวสิดา
เป็นสี่เป็นห้าซะบัด
เฮิงอยู่
ฮอดบ่ชั่วโมงบาง
อืม
หึ
เทื่อ
บ่ฮอด บ่ฮอดประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
โอ
โดย้
โดย เพราะว่าเพิ่นก็ฟ้าวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่นบ่
ชั่วโมง โอ้ได้ครึ่งชั่วโมงเนาะ
อืม
โดย
เพราะว่าทางเรือนทางชานเพิ่นก็บ่มีคนบ่หรือว่าจั่งใด
อื้อ บ่มีเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว
บ่มี โอ
โดย้
อยู่ผู้เดียวเนาะ
ว่า
โดย
ลูกอ่าลูกเต้าเพิ่นได้ซะสาวศิลา
ง่ายๆก็
ลูกเต้าเพิ่นไปอันนั้นบ่เป็นแพทย์เป็นหมอเบิด
โอ้ไป
โดย
เรือนไผเรือนมันหมดแล้ว
โดย
โดย
โอ้เป็นครอบครัวต่างคนต่างมี
โดย
คันสิเว้าเดี๋ยวนี้
ครอบครัวเนาะ
โดย
ง่ายๆก็
โดย
เป็นบ่าวไทยแบบโดดเดี่ยวเลยเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นอยู่
แม่น
อยู่
โดดไทย
คนเดียว
คนเดียว
โดดเดี่ยว
คนเดียวเนาะ
โดย
อื
ถ้าเป็นไปได้สาวศิลาไปอยู่กับเพิ่นก็สบายเด้นะเนาะ
ม แม่นอยู่ก็
โดย
บ่ได้มีไผอยู่กันสองคน
สบายก็บ่มีที่ว่าอะไรสิมาขัดข้องเราเนาะ
โดย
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 บ่มีหยังสิยุ่งยากเลย
โดย
เพราะว่าทางพุ่นก็มีอ่าแค่หนุ่มไทยคนเดียวอยู่เรือนเจ้าเรือนเพิ่นเองอะเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
แม่น
อืมได้คบกันมา
เคยคบกันมาประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
โอ
โด้ย
คบกับหนุ่มไทยนี่บ่
โดย
อื
มันก็คบก็เข้าเดือนแล้วเนาะก็คือสิ
มโดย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 
โดย
โอเคเข้าใจกันถึงเติบแล้วเนาะ
ก็
โดยโดย
รู้อยู่บ่จังหวัดอิหยังบ้านทางฝั่งไทยรู้อยู่บ่ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดหยัง
อือ บ่จัก
บ่จักก็บ่ได้
โดย
ก็ถามขึ้นอยู่บ่
เคยถามเพิ่นบ่
อื้อ ก็ยังบ่ได้ถามเพิ่น
อื มโดยโดยโดย
บ่แดงถามเด้อบ่แดงเด้อโทรมา
โดยโดย
จังหวัดยังไงต้องฮู้เด้คำร่วมกัน
โดย
ถาม
เราต้องถามจังหวัดเพิ่นนำเนาะ
แม่น ต้องรู้เพราะว่าทาง
โดยโดยก็ยังบ่ได้ถาม
แม่น
หลายๆคนก็อยากรู้อยู่ดอกเนาะว่ามีแฟนบ้านใด
โดย โดย
ไป
ประมาณนี้
โดย
เที่ยวคือสิอยากรู้นำกันเนาะ
โดยแม่น
ที่ก็อยากฮู้ได้เฮาก็ต้องสื่อเฮาสัมพันธ์สื่อสารใจกันเนาะเฮาก็ต้อง
โดย
อืม
ถามจังหวัดก่อนระดับแรกก่อนเฮาสิคบกัน
โดยโดย
โดย
แต่สาวศิลาก็ลืมถามเนาะ
โดยแม่น
โดย โดย
บ่เป็นหยังบ่แดงถามใหม่
บ่เป็นหยังก็คอยถามเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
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 อืมก็เพิ่นได้เคยบอกว่าที่จะมาสู่ขออิหยังเคยเว้าบ่
เคยอยู่
โอ้เคยอยู่
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นมาน่ะเพิ่นสิไหว้คะลอง เพิ่นเว้าเรื่องคะลองคะแลงเลย
โอ
เพิ่นเว้าเองเพิ่นเลยบ่
้
โดย เพิ่นเว้าเอง
โดยโดยโดย
แต่ตอนที่เพิ่นเว้าแนวนั้นทางผู้ทางความรู้สึกเป็นแนวใดแหน่
โดย
<laughs> ดี
ดี
ก็ดีเนาะ
ดีใจ
เขินแหน่ล่ะเนาะ
ก็ดีใจเนาะ
โดย
เพิ่นเว้าฮอดถึงเรื่องนั้นเนาะเราก็มีเขิน
<laughs> โดย
โดย
โอ
ล่ะเนาะ
้
เพิ่นว่าถึงเรื่องนั้นแสดงว่าเพิ่นก็ฮักเฮาแหล้วเนาะเพิ่นจังกล้า
เพิ่น แม่นเพิ่นก็รักจริงนั่น
โดยโดย
เว้าเนาะ
แหละเนาะ
โดย
ถ้าคนบ่ฮักจริงก็สิบ่กล้าเว้าเรื่องอันกระดองกระแดงอนาคตดอกเนาะ
ก็ถาม อื ม
โดย
อยากให้มาไวเนาะอยากเห็นเด้เนาะ
โดย
โดย
อยากเห็นความรักทั้งสองนี่ว่าสิเอ่ยกันจั่งใดเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นว่าสิขอมาเฮ็ดนาอยู่พี้ติ
โดย
โดย
อื
เฮ็ดนาทำนาเสร็จแล้วเพิ่นสิกลับบัดนี้
ม เพิ่นก็สิเฮ็ด
โดย
อ๋อ
อ่าเป็นอยู่บ่เนาะ
เอ้า เพิ่นเว้านำว่าเฮ็ดเป็นว่าไถนาก็
ว่า อืม
เฮ็ดเป็น ดำ ลกกาก็เฮ็ดเป็น
ย้านว่า
เพิ่นเป็นทุกอย่างเนาะ
ย้านว่าหนุ่มไทยหนุ่มธุรกิจอิหยังเนาะหรือว่าคนชาวไร่ชาวนาคือเรานี่บ่เนาะ
โดย โดย
สงสัยอื
เป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาเด้เพิ่นจังเฮ็ดเป็นเนาะ
ม โดย
โดย
ก็ถูกเอ่อเจอเนื้อคู่ที่แม่นแท้แล้วเนาะเบิ่งเนาะ
โดย
โดย
อ้าเพิ่นก็เฮ็ดนาก็เฮ็ดเป็นพู้นน่ะ
โดย โดย
โดยขอให้สมหวังเนาะ
คือสิเข้ากันได้ดีเลยล่ะ
แม่น แม่นก็สาวศิลาก็ตกลงให้เพิ่นมาอยู่เนาะ
โดย
อืม
ก็สู้ๆเนาะทีมงานเราก็เป็นกำลัง
โดย
คืออีก
ใจคอยลุ้นคอย
แม่น
ประมาณ
เชียร์เนาะ
คอยอุ่นคอยเชียร์
โดย
ยามหน้าพู้นบ่เพิ่นสิมาหา
โดย
โอ
โดย
บางทีเพิ่นก็สิบ่มาฮอดยามนาเพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็
้ บางเทื่อก็บ่ฮอดเนาะ
บางที
มาเด้อนี่
บางทีก็จักเพิ่นสิมามื้อใด เพิ่นว่าว่าตอนนี้เพิ่นยังทำบัตรอยู่
โอ้
โดย
เพิ่นทำบัตร
ทำพาสปอร์ตบ่
โดย เพิ่น
โดย
โอ้
ทำบัตร
โอ้ บางทีก็หนุ่มไทยเราอาจสิใจถึงใจร้อย
โดย
แม่นแม่นแม่น
เนาะก็บ่แล้วบัตรก็คือสิมาทันทีก็มีเนาะ
แม่นโดย
โดย
โดย
อื
คันเพิ่นมานี่คือสิเขินหลายเติบแล้วเนาะ
ม ก็คือ โดย
โดย
ก็สาวศิลานี่ก็เอ่อตกลงปลงใจกันได้เนาะกับหนุ่ม
โดย
โดย
ไทยเนาะ
โดย
โดย
ก็คือสิเข้ามุกเข้าใจกันกับหนุ่มไทยแล้วบ่
โดยสิว่าง่ายง่ายก็ปิดใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย โดย
โดย
มี
ปิดแล้วบ่สาวศิลา
บ่าวไทย
จะปิดแต่บ่
ปิดใจ
หือ
กะ
ปิดใจแล้วบ่ปิดใจอันคบคนอื่นนั่นเด้
ปิดแล้ว
โอ้ปิดแล้ว
โดยปิดแล้ว
เรียบร้อยเนาะ <laughs>
อืมเรียบร้อยให้พี่น้องกันเนาะ
เรียบร้อย
โดย
หนุ่มไทยของเฮานี่คือสิ ดีใจหลายเนาะ
แม่นได้ยินแบบนี้
โดย
ได้ยินแม่นได้ยินเสียงนี่พูดออกมาก็
ก็เนาะ โดย
โดย
ตื่นเต้นนำแหละเนาะ
โดย
ก็ตื่นเต้น
โดย แม่น
ถ้าเป็นเฮาก็โย ก็ตื่นเต้นคือกันแหล้วเนาะ
โดย
<laughs> ก็มีอ่าสาวบอกว่าปิดใจแล้ววันนี้ได้ยินแบบนี้
โดย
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 สาวคนนั้นก็คือสิจริงจังกับเราหลายเติบแล้วเนาะ จั่งว่าว่าปิดใจ
แม่น
แม่น
เนาะ
โดย
โดย
ก็ดีใจนำหนุ่มไทยเนาะ
โดย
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 ก็ขอให้
ดีใจนำหนุ่มไทยของเรา
อ่า เกิดงานเกิดขึ้นไวๆนี่เนาะ
โดย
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 ทางทีมงานของเราก็สิได้มา <laughs> จังใดอะ
โดย
มาเป็นสะพานหัก
โดย
<laughs> แม่นเป็นสะพานมัด
เนาะหรือว่ามาเป็นคลิป มาเป็นหักขามโค้งเนาะ
โดย
โดย
ทาง
ได้ถ่าย
โดย
ทีมงานของเราก็ได้
ทำให้ขึ้นออกอากาศ
โดย ทั้ง ให้ให้มีความรักทั้งคู่เลยเนาะ
โดยแม่น
โดย
มื้อนี้ก็หนุ่มไทยสำนี้ก็
ปิดก่อนทีนี้เอา
ก็ มาฮอดนี้เนาะก็หนุ่มไทยเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้มาอ่าถามความเป็นมาซื่อๆดอกเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจมาฝากเพิ่นว่าเนาะ
แม่น โดย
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 โดยก็บ่หลวงบ่หลายก็บ่ว่ากันเนาะ
โดยมี
โดยโดย
ใจของเพิ่น
น้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนเนาะ
แม่นจากน้ำจิตน้ำใจจาก
โดยโดย
ทางอ้ายใหญ่เพิ่นจากฝั่งไทยพ่อพี่น้องเลย
โดย
โดย
ได้มาให้น้องๆอ่าซื้อขนมก่อน
อวยพรเป็นอยู่บ่
<laughs> ว่าซั่น
โดย
โดย
ก็ เพิ่น
อวยพรเป็นอยู่บ่
อวยพรไปให้แน่เนาะเพิ่นแนวใดก็เว้าแน่เนาะแนวมันสิดีเนาะ
เสียมาก็สิเป็น
โอ้ อวยพรบ่เป็น
ที่ปลายๆพันนี่ก็สิเป็นเงินกีบให้พี่น้องอะเนาะ
โดย
โดย
ก็ เงินกีบก็หนึ่งแสนกับ อ่าสามพันกีบเนาะ
โดย
กับหนึ่งพันบาท
โดย โดย
หนึ่งพันบาทกับอีกหนึ่งแสนซาวพันกีบเนาะ
หนึ่งแสนกับสามพันกีบโดยเพราะว่าเงินมันก็
แสนชาวพันเนาะ
ลงแล้ว
โดย
ทางพ่อน้องคนหน้าไปรับกับเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นเงินกีบให้นำ
โดย
โดย
เนาะ
โดย
โอ้ โดย โดย
โดย
หนึ่งพันบาทกับหนึ่งแสนกับสามพันกีบ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
สิได้มอบหมายให้ทางอ่า น้องเพิ่น
แม่น
อันนี้ก็มี ทางผู้ใหญ่ใจบุญก็ว่าได้เนาะ
โดย
ใจดีก็ว่าได้แม่น
ใจบุญใจดีเลยเนาะ
โดยโดยโดย
ก็สะพานหักนำ
สะพานหักสะพานบุญ
แม่น
โดย
น้ำกันเลยเนาะ
ทั้งสะพานหักเลยเนาะ
มื้อนี้พ่อน้องคนหน้าก็สิได้มอบให้ทางน้องเพิ่นก่อนอ่ะน้องอ่ะ
โดยโดย เราบ่จักความเว้าแล้วเว้าบ่ได้ว่า
โดย ยกมือไหว้ก็ได้โดย
โดย ขอบใจสบาย บ่จักความเว้า
นี่ก็ บ่จักว่าก็บ่เป็นหยังก็ยังมีอีกเอ่อ
เออบ่จักความเว้าบ่จักความเว้า
เจ้าหนึ่งเนาะเคสหนึ่งก็คือเพิ่นฝากให้หลานนำ
โดยโดย
ให้หลานนำเพิ่นเห็นหลาน
หลานน้อยเนาะน่า
แม่นหลาน
โดย
สงสารเนาะ
น้อยก็
โดย โดย
หลานน้อยใช่ไทยดิ
หลานน้อยก็คือกัน
ยังบ่จัก
อืม
เลย
ก็หนึ่งแสนกับ เอาตัวนี้คุ้มว่ะ
หลานน้อยก็ได้ซ้ำกันเนาะ
แม่นกับสาวพันกีบคือกันเนาะ
โดย โดย
เจ้าตัวนี้หนึ่งแสนสามพันกีบนี่
หลานน้อยเพิ่นมา
โดย
นี่ของหลานน้อยเนาะ
อยู่เฮาเนาะ สิดา
โดย
ก็อัน
ฝากไว้เนาะ
โดยโดย
นี้ก็เอาฝากน้ำ ป้าเพิ่นก็ได้เนาะ
ฝากน้ำป้าเนาะ
โดยโดย
โดยอันนี้อ่ะเอาไว้ให้หลานเนาะเพราะ
ไว้ให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
ว่าหลานเพิ่นเมื่อเฮือนแล้วเนาะ
โดยโดย
โดยโดย อ่ะก็ขอให้น้องศิลาอวยพรให้ทางอ้ายใหญ่เพิ่นเนี่ยเนาะ
โดย
โดย บ่จักคำเว้าจัง
บ่ให้อยู่ดีมีแรงอีหลีล่ะ
อ่ะ ก็ ให้น้องศิลาอวยพรให้ทางอ้ายเพิ่น
โดยแม่น
เพราะว่าเพิ่นก็สิมีกำลังใจเฮ็ดงานต่อเนาะ
บ่จักคำเว้าเด้
ขอบคุญขอบคุณ
น้องพลอยเนาะ
โดย
เพิ่นแหละขอบใจเพิ่นแหละเนาะ
เออเออขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อขอบใจหลายๆ
โดย แม่น
โดย
กระทั่ง
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อ่ะ โดยทางอ้ายใหญ่หรือว่าผู้ว่าวก็ได้เนาะ
โดย โดย
จากฝั่งไทยพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ว่าก็ได้ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้อะ
โดย
เลย
นะก็ขอให้เพิ่น
จัก
อยู่ดีมีแรงให้พอเพิ่นสมหวัง
สมบังเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดี
โดย
เนาะ
โดยโดย
ทั้งสองฝ่ายก็ขอให้สมหวังเนาะสิ
เลย
โดยโดยโดย
ได้เป็นฮักข้ามคู่อีกคู่หนึ่งเนาะ
โดยโดย
แม่น
โดย
อ่ะเข้าก็สิได้ล่ำลาน้องเพิ่นก่อนเนาะเพราะ
แม่น
โดยโดย
ว่าก็ก็โอ้ลมกันนานกันพอสมควรเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
โดยไปสบายด
สวัสด
โดยสบายีดี
สีบายดี
สวัสดี
โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่โอ้ลมกับน้องศิลาเพิ่นได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ทางทีมงานของเราก็มาเป็นสะพานหัก หรือว่าสะพานบุญก็ได้พ่อแม่พี่น้องทางอ้ายใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องหนุ่มไทยใจเกินร้อยเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ที่ติดตามชมช่องพอโคน่ามาตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คลิปพอโคน่าดีบ่พอหรือว่าจังใดก็เว้าบ่ม่วนม่วนวนหูก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ก็ขอให้อ่าฮักอ่าสมหวังพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะให้ฮักข้ามคม ก็สิ อ่าสมบูรณ์แบบเนาะโดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะคลิปพอโคน่าก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี